ช่วงนี้จะเห็นว่าน้ำผึ้งชอบถ่ายชุดว่ายน้ำมากๆเลยนะคะ ชอบกันไหมคะ น้ำผึ้งรู้สึก happy มากเลย เพราะว่าหลายคนชมนะคะว่าสวยขึ้นตัวเล็กลงแล้วก็ดูมีความมั่นใจมากขึ้น จะบอกว่าน้ำผึ้งมีเคล็ดลับค่ะ เคล็ดลับก็คือนี่เลย Honey Q นะคะ วิธีการทานของน้ำผึ้งก็คือทานทุกวัน ทานก่อนอาหารเช้า มื้อแรกของวัน
และเช้านี้นะคะ อาหารในกองถ่ายของน้ำผึ้งก็คือ ปลาแซลมอนดองค่ะ กินกับสาหร่ายแล้วก็ผักสดแสนอร่อยนะคะ แต่ก่อนกินลืมไม่ได้เลยค่ะ Honey Q ก่อนอาหารมื้อแรกของวันนะคะ เอาล่ะ น้ำผึ้งอยากให้เพื่อนๆได้ลองกันนะคะ เพื่อนๆดาราเขาก็ทานกันเยอะเลยค่ะ ใครที่อยากมั่นใจในรูปร่างของตัวเองมากขึ้น เลือก Honey Q รับรองไม่ผิดหวังนะคะ นี่ค่ะ อาหารมื้อแรกของวัน เอาล่ะ ทานได้ปกติเลยนะคะ นี่ อร่อยมากเลย
สั่งวันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ อย่าช้านะคะ เพราะของเคยหมดต้องรอนานเป็นเดือนแล้วค่ะ สั่งก่อน ปังก่อนค่ะ